คุณได้ยินเสียงนั้นไหม เสียงเชียร์ เสียงเปิดขวดแชมเปญ เสียงระรัวนิ้วเคาะคีย์บอร์ดซื้อหุ้นของคนหนุ่มสาว ทั่วทั้งวอลล์สตรีท ทั่วทั้งตลาดหุ้นไทย ทั่วโลกกำลังเฉลิมฉลอง ทำไมน่ะหรือ เพราะพวกเขากำลังเชื่อในนิทานหลอกเด็กที่สวยหรูที่สุดเรื่องหนึ่งในโลกการเงิน นิทานที่บอกว่าเมื่อธนาคารกลาง Fed ลดดอกเบี้ย ตลาดหุ้นจะพุ่งทะยานและทุกคนจะร่ำรวย ผมมองดูภาพเหล่านั้นด้วยความเวทนา ในวัย เก้าสิบเก้า ปีของผม ผมผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วน ผมเห็นคนฉลาดหมดตัวมาเยอะยิ่งกว่าจำนวนหุ้นในพอร์ตของคุณ และผมบอกคุณได้เลยว่า สิ่งที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่งานเลี้ยงฉลองชัยชนะ แต่มันคือการเต้นรำหน้าปากหลุมศพ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนั่ง time machine ย้อนกลับไปดูความจริง ความจริงที่เปื้อนเลือด ความจริงที่กราฟเทคนิคไม่ได้บอกคุณว่า ทุกครั้งที่ Fed ตัดสินใจหักหัวเรือลดดอกเบี้ยลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ตามมาไม่เคยเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ แต่มันคือ หายนะ หรือ disaster ที่รุนแรงที่สุดเสมอ พวกคุณถูกล้างสมอง ถูกทำให้เชื่องเหมือนสุนัขของพาฟลอฟ พอได้ยินเสียงกระดิ่งลดดอกเบี้ย น้ำลายแห่งความโลภก็ไหลออกมา โดยไม่ดูเลยว่าอาหารที่เขาวางไว้ตรงหน้านั้นน่ะ มันผสมยาพิษอยู่หรือเปล่า มา มานั่งลงตรงนี้ แล้วฟังชายแก่คนนี้เล่าประวัติศาสตร์เลือดให้ฟัง ข้อผิดพลาดแรกและเป็นข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุด คือการที่คุณเข้าใจความหมายของการลดดอกเบี้ยผิดไปอย่างมหันต์คุณคิดว่า Fed ลดดอกเบี้ยเพื่ออะไร เพื่อแจกโบนัสให้คุณงั้นหรือ เพื่อให้คุณกู้บ้านได้ถูกลงงั้นหรือ ไร้สาระสิ้นดี ในระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ดอกเบี้ย คือราคาของเงิน และราคาของความเสี่ยง ธนาคารกลางเปรียบเสมือนหมอ และเศรษฐกิจคือคนไข้ ตราบใดที่คนไข้แข็งแรงเดินเหินสะดวก หมอไม่มีทางฉีดยากระตุ้นหัวใจให้เด็ดขาด ดังนั้น เมื่อไรก็ตามที่คุณเห็นหมอวิ่งหน้าตื่น ถือเข็มฉีดยาขนาดยักษ์ที่ชื่อว่า Rate Cut หรือลดดอกเบี้ยวิ่งเข้ามาหาคนไข้ นั่นแปลว่าคนไข้กำลังสบายดี หรือคนไข้กำลังจะช็อกตาย คิดสิ ใช้สมองของคุณคิด
พวกเขาลดดอกเบี้ย เพราะเขากลัว เขามองเห็นสิ่งที่พวกคุณไม่เห็น เขามองเห็นรอยร้าวในระบบธนาคาร เขามองเห็นหนี้เน่าที่กำลังส่งกลิ่นเหม็นใต้พรม เขามองเห็นการจ้างงานที่กำลังจะพังทลาย การลดดอกเบี้ยคือสัญญาณขอความช่วยเหลือ ของระบบเศรษฐกิจ ไม่ใช่ของขวัญวันปีใหม่ แต่พวกคุณกลับวิ่งเข้าไปรับมีด วิ่งเข้าไปซื้อหุ้นเต็มพอร์ต ในวันที่เขาส่งสัญญาณ เอส โอ เอส นี่คือความบ้าคลั่งที่ผมไม่เคยชินสักที ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีก็ตาม คุณอาจจะเถียงผมว่า แต่ชาลี ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมนะ ครั้งนี้เราจัดการเงินเฟ้อได้แล้ว เราจะลงจอดอย่างนุ่มนวล อ่าคำว่าครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม This time is different นี่คือสี่คำที่แพงที่สุดในโลกการเงิน ใครที่พูดประโยคนี้มักจะจบลงด้วยการเป็นยาจกเสมอ ลองย้อนกลับไปดูปี สองพัน ฟองสบู่ ดอท คอม ตอนนั้นทุกคนก็พูดแบบนี้ ยุคอินเทอร์เน็ตไม่เหมือนเดิม Fed เริ่มลดดอกเบี้ยตอนมกราคมปี สองพันหนึ่ง ตลาดดีใจ หุ้นเด้งรับ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น หลังจากดอกเบี้ยลดลง ตลาดหุ้น NASDAQ ไหลลงเป็นน้ำตก ร่วงลงไปถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์บริษัทเทคโนโลยีที่เคยรุ่งโรจน์ล้มตายเป็นใบไม้ร่วง ใครที่ซื้อตอน Fed ประกาศลดดอกเบี้ยครั้งแรก ตายสนิท ลองย้อนไปดูปี สองพันเจ็ด ก่อนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ Fed เริ่มลดดอกเบี้ยเดือนกันยายน สองพันเจ็ด ตลาดหุ้นทำจุดสูงสุดหรือว่า all time high ในเดือนตุลาคม สองพันเจ็ด ทุกคนฉลอง ทุกคนบอกว่า Fed เอาอยู่ แล้วหลังจากนั้นล่ะ ปี สองพันแปด ทั้งปีคือฝันร้าย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลือดนองถนนวอลล์สตรีท ธนาคารล้ม คนตกงานหลายล้านคน คุณเห็นรูปแบบหรือว่า pattern หรือยัง การลดดอกเบี้ยครั้งแรกมักจะเป็นจุดสูงสุดของตลาด ไม่ใช่จุดต่ำสุด มันคือจุดที่ดนตรีเริ่มบรรเลงเพลงสุดท้าย ก่อนที่ไฟในงานเลี้ยงจะดับลง และประตูทางออกจะถูกปิดตาย เหตุผลมันง่ายมาก เพราะนโยบายการเงินมีความล่าช้า lag time วันที่ Fed ตัดสินใจลดดอกเบี้ย คือวันที่ความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้วในระบบจริง แต่กว่าผลของการลดดอกเบี้ย จะไปช่วยพยุงเศรษฐกิจได้ ต้องใช้เวลา หกถึงสิบสอง เดือน และในช่องว่าง หกถึงสิบสอง เดือนนั่นแหละ คือช่วงเวลาที่หายนะจะปรากฏตัว กำไรบริษัทจะหดตัว คนจะเริ่มตกงาน การผิดนัดชำระหนี้จะพุ่งสูงขึ้น และราคาหุ้นที่ลอยอยู่บนความคาดหวังที่สูงลิบจะร่วงลงมาสู่พื้นดินตามแรงโน้มถ่วง คนที่ถือเงินสดรอไว้ คือคนที่จะรอดชีวิตและได้ช้อนซื้อของดี ส่วนคนที่รีบกระโจนเข้าไปตอนนี้เพราะกลัวตกรถ ผมเสียใจด้วย คุณไม่ได้กำลังขึ้นรถด่วนขบวนสุดท้าย คุณกำลังกระโดดเกาะล้อเครื่องบินที่กำลังจะโหม่งโลกต่างหาก ใน part ต่อไป ผมจะพาคุณไปดูไส้ในของระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ สิ่งที่น่ากลัวกว่าปี สองพันแปด สิ่งที่ทำให้ผมในวัย เก้าสิบเก้า ปียังต้องขนลุก เตรียมใจไว้ให้ดี เพราะความจริงมักจะรดขนเสมอ
ยินดีต้อนรับกลับมา สู่โลกแห่งความเป็นจริงที่เจ็บปวด ในตอนที่แล้ว ผมบอกคุณว่าการลดดอกเบี้ยคือสัญญาณเตือนภัย วันนี้ผมจะบอกคุณว่า ระเบิดมันทำงานอย่างไร ปัญหาใหญ่ที่สุดของพวกคุณ และของนักเศรษฐศาสตร์จบใหม่ทั้งหลาย คือพวกคุณไม่เข้าใจเรื่องเวลา พวกคุณคิดว่าเศรษฐกิจเหมือนสวิตช์ไฟ พอกดเปิดปั๊บ ไฟก็สว่างปั๊บ ง่ายดายเหมือนสั่งพิซซ่า แต่ความจริงแล้ว เศรษฐกิจมันเหมือนฝักบัวอาบน้ำในโรงแรมราคาถูก ลองจินตนาการดู คุณเข้าไปอาบน้ำ น้ำมันเย็นเกินไป คุณเลยบิดก๊อกไปทางน้ำร้อนจนสุด แต่เครื่องทำน้ำร้อนมันอยู่ไกล น้ำก็ยังเย็นอยู่ คุณเลยยิ่งบิดเพิ่มเข้าไปอีก ทันใดนั้น น้ำร้อนลวกตัวคุณจนผิวเกือบสุก คุณตกใจรีบบิดก๊อกกลับมาทางน้ำเย็นจนสุดทันที แต่รู้ไหม น้ำที่ไหลออกมาจากฝักบัวตอนนี้เนี่ย มันคือน้ำร้อนที่คุณบิดเรียกมาเมื่อสิบวินาทีก่อน ต่อให้คุณบิดปิดน้ำร้อนไปแล้ว ผิวของคุณก็ยังถูกลวกอยู่ดี นี่แหละ คือสิ่งที่ Fed กำลังทำ และนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพอร์ตการลงทุนของคุณ ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา Fed บิดก๊อกน้ำร้อน นั่นก็คือขึ้นดอกเบี้ย จนสุดเพื่อฆ่าเงินเฟ้อ ผลกระทบของดอกเบี้ยขาขึ้นนั้นเพิ่งจะเริ่มเดินทางมาถึงท่อน้ำ วันนี้ถึงแม้ Fed จะเริ่มบิดก๊อกกลับไปทางน้ำเย็น ก็คือลดดอกเบี้ยลงมา แต่ความเสียหายจากน้ำร้อนที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ มันยังไม่จบ
บริษัทต่างๆ ที่กู้เงินไว้เมื่อ สอง ปีก่อน สัญญากู้กำลังจะหมดอายุ พวกเขาต้องกู้ใหม่ นั่นก็คือ refinance ด้วยดอกเบี้ยที่แพงกว่าเดิม สองถึงสาม เท่า แม้ว่า Fed จะลดดอกเบี้ยลงมานิดหน่อย แต่มันก็ยังแพงเกินกว่าที่บริษัทซอมบี้พวกนี้จะจ่ายไหว ดังนั้น ในขณะที่คุณกำลังดีใจที่ Fed เริ่มลดดอกเบี้ย ภาคบริษัทธุรกิจจริงกำลังถูกน้ำร้อนลวกจนตาย ผลกำไรกำลังจะหดหาย และการล้มละลายกำลังจะตามมา นี่คือความล่าช้าที่ฆ่าคนโง่ได้เสมอ อย่ามองแค่สิ่งที่ Fed ทำวันนี้ ให้มองสิ่งที่ Fed ทำเมื่อปีที่แล้ว เพราะนั่นคือสิ่งที่จะกำหนดชีวิตของคุณในวันนี้ วอร์เรน เพื่อนรักของผมชอบพูดประโยคหนึ่งเสมอ และมันเป็นประโยคที่อธิบายสถานการณ์ตอนนี้ได้ดีที่สุด คุณไม่มีทางรู้ว่าใครแก้ผ้าว่ายน้ำอยู่ จนกว่าน้ำจะลดลง Only when the tide goes out do you discover who's been swimming naked. ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ดอกเบี้ยมันต่ำติดดิน เงินมันหาง่ายเหมือนใบไม้ น้ำมันขึ้นสูงท่วมหัวทุกคน ในสภาวะแบบนั้น แม้แต่คนโง่ก็ดูเหมือนอัจฉริยะ แม้แต่บริษัทขยะก็ดูเหมือนธุรกิจที่มีอนาคต ผู้บริหารห่วยๆ ก็ยังกู้เงินมาจ่ายปันผลได้ สตาร์ทอัพที่ไม่มีกำไรก็ยังระดมทุนได้เป็นพันล้าน เพราะเงินมันถูก ความผิดพลาดทุกอย่างจึงถูกกลบเกลื่อน แต่ตอนนี้น้ำกำลังลดลง และแม้ว่า Fed จะพยายามเติมน้ำกลับเข้ามา นั่นก็หมายถึงว่าการลดดอกเบี้ย แต่มันสายไปแล้ว รอยร้าวมันเกิดขึ้นแล้ว เรากำลังจะได้เห็นกันว่า ใครที่แก้ผ้าว่ายน้ำอยู่ บริษัทที่คุณคิดว่ามั่นคง อาจจะมีหนี้สินซ่อนอยู่มหาศาล ธนาคารที่คุณฝากเงินไว้ อาจจะปล่อยกู้ให้กับอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่มีคนเช่า กองทุนที่คุณซื้ออาจจะถือหุ้นกู้ขยะหรือ junk bond ที่กำลังจะเบี้ยวหนี้ การลดดอกเบี้ยในครั้งนี้ ไม่ใช่การเติมน้ำให้ทุกคนว่ายน้ำต่อได้อย่างสนุกสนาน แต่มันคือความพยายามครั้งสุดท้ายที่จะช่วยชีวิตคนที่กำลังจะจมน้ำตาย และประวัติศาสตร์สอนเราว่า ส่วนใหญ่ช่วยไม่ทัน คุณอยากจะถือหุ้นของบริษัทที่แก้ผ้าว่ายน้ำอยู่ ในวันที่น้ำลดงั้นเหรอ เชิญเลย ถ้าคุณชอบความตื่นเต้นแบบนั้น แต่สำหรับผม ผมขอนั่งดูอยู่บนฝั่ง พร้อมกับกองเงินสดที่แห้งสนิทดีกว่า มาคุยเรื่องจิตวิทยากันบ้าง เพราะนี่คือจุดที่พวกคุณพลาดกันเยอะที่สุด เมื่อ Fed ประกาศลดดอกเบี้ยครั้งแรก ตลาดหุ้นมักจะดีดตัวขึ้นแรง หรือแรลลี่ กราฟเขียวขจีไปทั้งกระดาน นักวิเคราะห์ในทีวีจะบอกคุณว่า เห็นไหม ตลาดตอบรับข่าวดีแล้ว รีบซื้อสิ แต่นั่นคือกับดัก ในภาษาเทคนิคเราเรียกมันว่า Sucker Rally หรือ Bull Trap ทำไมมันถึงเกิดขึ้น เพราะรายย่อยอย่างพวกคุณมีปฏิกิริยาตอบสนองแบบพาฟโลเวียนอย่างที่ผมบอกไป ได้ยินเสียงกระดิ่งลดดอกเบี้ย ก็วิ่งเข้ามาซื้อ แต่ในขณะที่คุณกำลังแย่งกันซื้อ คุณรู้ไหมว่า ใครเป็นคนขายให้คุณ รายใหญ่หรือ smart money กองทุนระดับโลกและคนวงในหรือ Insiders พวกเขากำลังเทขายหุ้นใส่มือพวกคุณ พวกเขารู้ว่าเศรษฐกิจจริงกำลังจะพัง พวกเขารู้ว่ากำไรบริษัทไตรมาสหน้าจะออกมาดูไม่ได้ พวกเขาต้องการสภาพคล่องเพื่อจะหนีออกจากตลาด และพวกคุณรายย่อยผู้แสนดี ก็ทำหน้าที่เป็นสภาพคล่องให้กับพวกเขาอย่างซื่อสัตย์ คุณรับซื้อหุ้นแพงๆจากพวกเขา เพื่อให้พวกเขาถือเงินสดไปรอช้อนซื้อของถูกตอนที่ตลาดพังทลายลงมา มันโหดร้ายไหม ใช่ มันโหดร้าย แต่นี่คือห่วงโซ่อาหารของทุนนิยม ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหยื่อ จงอย่าตื่นเต้นกับแท่งเทียนสีเขียวแท่งแรกที่คุณเห็นหลังจากลดดอกเบี้ย เพราะมันมักจะเป็นแสงเทียนเล่มสุดท้าย ก่อนที่ความมืดมิดจะเข้าครอบงำจำไว้ ตลาดหุ้นไม่ได้วัดว่าใครซื้อได้เร็วที่สุด แต่วัดว่าใครอึดและนิ่งได้นานที่สุด ใน part ต่อไป ผมจะเล่าถึงโดมิโนตัวแรกที่กำลังจะล้ม สิ่งที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเงินของพวกคุณทุกคน และเมื่อมันล้ม ไม่ว่า Fed จะลดดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็หยุดยั้งหายนะครั้งนี้ไม่ได้ คุณพร้อมจะฟังเรื่องสยองขวัญทางการเงินหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ตามผมมา
พวกคุณชอบดูตัวเลข จี ดี พี ชอบดูตัวเลขการจ้างงาน แล้วก็บอกว่า เศรษฐกิจยังแกร่งนี่นาชาลี ผมจะบอกอะไรให้ ตัวเลขพวกนั้นมันคือกระจกมองหลัง มันบอกคุณว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว ไม่ได้บอกว่าข้างหน้ามีเหวรออยู่ ถ้าคุณอยากเห็นอนาคต อย่าดูที่ตัวเลข ให้ดูที่กระเป๋าตังของคนข้างบ้านคุณ โดมิโนตัวแรกที่กำลังสั่นคลอน คือผู้บริโภค ตลอด สองถึงสาม ปีมานี้ ผู้คนต่อสู้กับเงินเฟ้อด้วยอะไร ด้วยรายได้ที่เพิ่มขึ้นนั้นหรือ เปล่าเลย พวกเขาต่อสู้ด้วยบัตรเครดิต ยอดหนี้บัตรเครดิตพุ่งทะลุเพดาน ผู้คนรูดเงินจากอนาคตมาซื้อข้าวกินในวันนี้ เงินออมที่เคยมีตอนโควิดถูกใช้จนเกลี้ยง ตอนนี้ดอกเบี้ยบัตรเครดิตมันสูงลิ่ว และเมื่อ Fed ลดดอกเบี้ย คุณคิดว่าธนาคารจะลดดอกเบี้ยบัตรเครดิตให้คุณทันทีงั้นหรือ ฝันไปเถอะ ผู้บริโภคตอนนี้เปรียบเสมือนคนที่เดินอยู่บนเส้นด้าย แบกของหนักเกินตัว และลมพายุของการเลิกจ้าง lay off กำลังเริ่มพัดมา เมื่อคนหนึ่งตกงาน เขาจะหยุดจ่ายหนี้บัตรเครดิต เขาจะหยุดผ่อนรถ เขาจะหยุดกินข้าวนอกบ้าน ร้านค้าจะขายของไม่ได้ ร้านค้าก็ต้องไล่พนักงานออก พนักงานที่ถูกไล่ออกก็หยุดจ่ายหนี้ วนเวียนเป็นวงจรอุบาทว์ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Lollapalooza Effect เมื่อปัจจัยลบหลาย ๆ อย่างมารวมตัวกัน พลังทำลายล้างมันไม่ใช่แค่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแต่มันจะระเบิดเป็นทวีคูณ และจุดชนวนของมันกำลังจะถูกจุดขึ้นในไม่ช้านี่เอง แต่สิ่งที่ผมกังวลที่สุด สิ่งที่วอร์เรนกังวลที่สุด และเป็นสิ่งที่พวกคุณมองข้ามมากที่สุด มันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าตังค์ของคุณ แต่มันตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง มันคือตึกระฟ้าและออฟฟิศให้เช่า Commercial Real Estate ก่อนที่ผมจะจากโลกนี้ไป ผมเคยเตือนไว้แล้วว่า ธนาคารในอเมริกากำลังนั่งทับอยู่บนกองหนี้เน่าของอสังหาริมทรัพย์ และตอนนี้กลิ่นเน่าของมันเริ่มโชยออกมาแล้ว ลองมองไปรอบๆสิ ตึกออฟฟิศหรูหราใจกลางเมืองว่างเปล่า ผู้คนทำงานจากที่บ้าน work from home บริษัทเทคโนโลยีลดขนาดองค์กร แต่เจ้าของตึกพวกนั้นยังมีหนี้ก้อนโตที่ต้องจ่าย และปัญหามันอยู่ตรงนี้ หนี้อสังหาเชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่ ไม่ใช่ดอกเบี้ยคงที่ยาว สามสิบ ปีเหมือนบ้านคุณ แต่มันเป็นหนี้ระยะสั้นที่ต้องรีไฟแนนซ์หรือรีไฟแนนซ์ทุกๆ สามถึงห้า ปี และปีนี้ ปีหน้า คือปีที่หนี้ก้อนมหึมาหลายล้านล้านดอลลาร์ ครบกำหนดสัญญา ลองจินตนาการดู เมื่อ ห้า ปีก่อน พวกเขากู้มาด้วยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ตึกเต็มไปด้วยคนเช่า มูลค่าตึกร้อยล้าน แต่วันนี้พวกเขาต้องกู้ใหม่ด้วยดอกเบี้ย เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์แม้ Fed จะลดลงมานิดหน่อย ธนาคารก็ยังคิดแพงอยู่ดี เพราะความเสี่ยงสูง ในขณะที่ตึกว่างเปล่า ค่าเช่าหายไปครึ่งหนึ่ง มูลค่าตึกเหลือแค่ หกสิบ ล้าน ธนาคารจะปล่อยกู้ไหม ไม่ ธนาคารจะบอกว่า หาเงินสดมาโปะซี่ แต่เจ้าของตึกไม่มีเงิน ทางออกคืออะไร ทิ้งตึกหรือ default ส่งกุญแจคืนธนาคาร แล้วธนาคารทำไง ธนาคารก็ได้ตึกร้างๆมาแทนเงินสด เอาไปขายทอดตลาดก็ไม่มีใครซื้อ หนี้สูญหรือ bad debt ก็จะพุ่งขึ้นในงบดุลของธนาคาร เมื่อธนาคารเริ่มขาดทุน พวกเขาจะทำยังไง พวกเขาก็จะหยุดปล่อยกู้ หรือ credit crunch ให้กับทุกคน รวมถึงพวกคุณด้วย ธุรกิจดีๆ ที่ต้องการเงินหมุนเวียนก็จะกู้ไม่ได้ เศรษฐกิจก็จะหยุดชะงักเหมือนเครื่องยนต์ขาดน้ำมัน นี่แหละคือกลไกของวิกฤตปี สองพันแปด แต่ครั้งนี้ มันไม่ได้เกิดที่บ้านพักอาศัย มันเกิดที่ตึกสำนักงาน และขนาดของมันใหญ่โตมโหฬาร Fed รู้เรื่องนี้ดี นั่นคือสาเหตุที่พวกเขาลดดอกเบี้ย พวกเขาพยายามจะช่วยธนาคาร ไม่ใช่ช่วยคุณ แต่ถามว่าช่วยทันไหม น้ำมันรั่วเข้าเรือมาครึ่งแหลมแล้ว คุณคิดว่าแก้วน้ำเล็กๆ หรือ rate cut ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์จะหวิดน้ำทันงั้นหรือ คุณอาจจะถามว่า แต่ชาลี รัฐบาลพิมพ์เงินได้นี่นา Fed มีปืนใหญ่นี่นา ใช่ พวกเขามีแท่นพิมพ์แบงก์ แต่พวกเขามีข้อจำกัดที่ทางฟิสิกส์เรียกว่า การผลักเชือก คุณสามารถดึงเชือกเพื่อหยุดม้าที่กำลังวิ่งได้ ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อหยุดเงินเฟ้อ แต่คุณไม่สามารถผลักเชือกเพื่อให้ม้าวิ่งไปข้างหน้าได้ เมื่อความกลัวเข้าครอบงำตลาด เมื่อธนาคารกลัวหนี้เสีย เมื่อคนกลัวตกงาน ต่อให้ Fed ลดดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือแจกเงินฟรีๆ คนก็จะไม่ใช้เงิน คนจะเก็บเงินไว้ใต้หมอน ธนาคารก็จะเก็บเงินไว้ในเซฟ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า กับดักสภาพคล่อง หรือ liquidity trap ญี่ปุ่นติดอยู่ในกับดักนี้มา สามสิบ ปี และตอนนี้โลกตะวันตกกำลังเดินตามรอยเท้านั้น เครื่องมือของ Fed กำลังจะไร้ค่า กระสุนด้านหมดแล้ว และเมื่อถึงวันที่ตลาดรู้ความจริงข้อนี้ว่า จักรพรรดิไม่มีเสื้อผ้าใส่ ว่าธนาคารกลางที่พวกคุณบูชาดุจพระเจ้า จริงๆ แล้วเป็นแค่ชายแก่ที่หมดหนทางสู้ ความศรัทธาจะพังทลาย ค่าเงินจะผันผวนรุนแรง และตลาดหุ้นจะดิ่งลงเหว เพื่อค้นหามูลค่าที่แท้จริง โดมิโนตัวแรกกำลังเอนเอียง มันกำลังจะล้มทับตัวที่สองและตัวที่สาม คุณยืนอยู่ตรงไหนของแถวโดมิโน คุณยืนขวางทางมันอยู่ หรือคุณหลบออกมาดูอยู่ห่างๆ ใน part สุดท้าย ผมจะมอบแผนที่ลายทางให้คุณ แผนที่ที่จะพาคุณเดินฝ่าดงระเบิดนี้ไปได้ ไม่ใช่แค่เพื่อความอยู่รอด แต่เพื่อความมั่งคั่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เพราะท่ามกลางกองซากปรักหักพังของตึกระฟ้า มักมีเพชรเม็ดงามซ่อนอยู่เสมอ รอฟังให้ดี เพราะนี่อาจเป็นโอกาสเดียวในชีวิตของคุณ
พวกคุณฟังผมบ่นเรื่องโลกแตกมานานแล้ว บางคนอาจจะกำลังกลัวจนตัวสั่น บางคนอาจจะอยากถอนเงินไปฝังตุ่ม แต่ช้าก่อน อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ผมไม่ได้บอกให้คุณกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ผมบอกให้คุณระวัง เพื่อที่คุณจะได้เตรียมตัวรวย จำคำของผมไว้ให้ดี วิกฤตเศรษฐกิจคือการถ่ายโอนความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุด Wealth Transfer เงินไม่ได้หายไปไหนหรอก มันแค่ย้ายจากกระเป๋าของคนโง่ที่ตื่นตระหนก ไปสู่กระเป๋าของคนฉลาดที่มีความอดทน เมื่อฟองสบู่แตก เมื่อตลาดหุ้นพังทลายลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์คนส่วนใหญ่จะมองเห็นแต่หายนะ พวกเขาจะขอยทุกอย่างทิ้งแล้วหนีตาย แต่นั่นแหละ คือวินาทีที่ผมและวอร์เรนรอคอยมาเป็น สิบ ปี มันคือช่วงเวลา Great Fire Sale ลดราคากระหน่ำของโลกทุนนิยม คุณลองนึกภาพดู ถ้าวันพรุ่งนี้รถเบนซ์ลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์บ้านหรูริมทะเลลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์คุณจะวิ่งหนีร้องไห้ฟูมฟายไหม หรือคุณจะรีบวิ่งไปถอนเงินมาซื้อ หุ้นก็เหมือนกัน ธุรกิจชั้นยอด บริษัทที่มีกำไรมหาศาล จะถูกเทขายออกมาในราคาเศษเงิน เพียงเพราะคนในตลาดกำลังสติแตก ถ้าคุณมีเงินสด และถ้าคุณมีความกล้า นี่คือโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนฐานะจากชนชั้นกลาง เป็นเศรษฐีได้ในชั่วข้ามคืน
แล้วคุณต้องทำยังไง นี่คือแผนที่ลายแทงที่ผมจะมอบให้คุณ จดมันไว้ให้ดี ข้อที่ หนึ่ง จงรักเงินสด Love cash as an option ในยามปกติ เงินสดคือขยะที่แพ้เงินเฟ้อ แต่ในยามวิกฤต เงินสดคือสิทธิในการเลือก option value อย่าเพิ่งรีบเอาเงินไปลงในหุ้นเต็มพอร์ตตอนนี้ อย่าเพิ่งรีบรับมีดที่กำลังร่วงลงมา เก็บเงินสดของคุณไว้ ขัดให้มันเงาวับ การถือเงินสดเฉยๆ มันน่าเบื่อ ผมรู้ เพื่อนของคุณอาจจะอวดกำไรรายวันให้ดู ปล่อยเขาไป การนั่งทับกองเงินสดเพื่อรอจังหวะฆ่าช้าง คืองานที่ยากที่สุดและคุ้มค่าที่สุด ข้อที่ สอง รู้จักคำว่า คูเมือง Moat เมื่อฝุ่นตลบและคุณพร้อมจะซื้อ อย่าซื้อขยะ อย่าซื้อหุ้นเพียงเพราะมันลงมาเยอะ หุ้นบางตัวลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังลงได้อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จนเหลือศูนย์
จงซื้อปราสาทที่มีคูเมืองแข็งแกร่ง มองหาบริษัทที่คู่แข่งฆ่าไม่ตาย บริษัทที่ขึ้นราคาสินค้าได้แม้ในยามเงินเฟ้อ บริษัทที่คนยังต้องซื้อของเขาแม้จะตกงาน บริษัทที่มีกระแสเงินสดแข็งแกร่งยิ่งกว่าธนาคารชาติ เมื่อบริษัทพวกนี้ราคาตกลงมาอยู่ในจุดที่สมเหตุสมผล จงอย่าซื้อด้วยช้อน จงเอาถังน้ำไปตัก จงเอารถบรรทุกไปขน ข้อที่ สาม จิตใจที่มั่นคง temperament นี่คือข้อที่สำคัญที่สุด วอร์เรนเคยบอกว่า ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คุณก็ควบคุมเงินไม่ได้ ในวันที่ตลาดเลือดสาด ข่าวร้ายจะถาโถมเข้ามา นักวิเคราะห์จะบอกว่าโลกกำลังจะแตก เพื่อนของคุณจะร้องไห้ คุณต้องทำตัวให้เย็นยิ่งกว่าน้ำแข็ง ตัดเสียงรบกวนออกไป ดูที่มูลค่าพื้นฐาน ถามตัวเองว่าบริษัทนี้จะยังอยู่ไหมในอีกสิบปีข้างหน้า ถ้าคำตอบคือใช่ และราคามันถูกมาก ซื้อซะ แล้วไปนอน ชีวิตของผมเดินทางมาถึงจุดที่ใกล้จะสิ้นสุดแล้ว ผมเห็นวัฏจักรของความโลภและความกลัว หมุนวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนฤดูกาล ฤดูหนาวที่โหดร้ายหรือวิกฤตจะมาถึงเสมอ แต่ว่าหลังจากนั้น ฤดูใบไม้ผลิหรือการฟื้นตัวก็จะตามมาเสมอเช่นกัน อย่าสาปแช่งฤดูหนาว แต่จงเตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อม การลดดอกเบี้ยครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของพายุใหญ่ แต่สำหรับพวกคุณคนหนุ่มสาวที่มีเวลาเป็นเพื่อน นี่ไม่ใช่จุดสุด แต่มันคือจุดเริ่มต้น โลกใบนี้ไม่เคยปราณีคนอ่อนแอ และไม่เคยเห็นใจคนโง่ แต่มันจะมอบรางวัลที่งดงามที่สุดให้กับคนที่มีปัญญาและความอดทน เลิกฟังข่าวรายวัน เลิกดูราคาหุ้นรายนาที เอาเวลาไปอ่านหนังสือ พัฒนาตัวเอง สะสมเงินสด และรอคอยอย่างใจเย็น อย่าพยายามฉลาดกว่าคนอื่น แค่พยายามไม่โง่เหมือนคนส่วนใหญ่ ทำแค่นี้ไปเรื่อยๆ นานพอแล้วคุณจะชนะ ผมอาจจะอยู่ไม่ถึงวันที่พวกคุณประสบความสำเร็จ แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณฟังและทำตามสิ่งที่ผมบอกในวันนี้ ในอีกสิบปีข้างหน้า เมื่อคุณมองย้อนกลับมาที่วิกฤตครั้งนี้ คุณจะยิ้มและขอบคุณตัวเองที่กล้าหาญในวันที่คนอื่นกลัว ไปซะ ไปใช้ชีวิต ไปเตรียมพร้อม และอย่าให้ความโลภครอบงำจิตใจ โชคดีครับทุกคน